เอาละครับพี่น้องได้เวลานะครับ ผมก็ เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
อ่ะสิท้ายนะครับถึงเวลากินเลยพี่น้องนี่เบิ่งนะครับ
เอา นี่
ข้าวปุ้นเฮาบ่ได้จับแบบงามนะครับ
เชฟ
เอาแบบบ้านนอกเฮาเองนะครับ นี่ใส่เลยพี่น้องเอ้ย แก้วพี่น้องนี่ มาดิสิให้สูตรเด็ดสูตรเด็ดเขามีอยู่นะครับ
ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นเกาหลี
หนึ่ง สอง สามแค่นั้นโอ้โหย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel
ครัวอีสาน อีซี่
เย้ น้องนะครับ หลังจากที่ เฮากะรอมานานเนาะระวังพวกว่าพวกเฮานี่จะเป็นแบบว่า เขาเอิ้นหยังนะพวกผู้ใช้แรงงานแม่นว่าแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับ เงินออกใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮาก็เลยมีเมนูมาจัดกันนะครับวันนี้นะครับ ซึ่งสิเป็นเมนูอย่างนั้นก็ตามช่างก๊อฟไปดูเลยครับผม ตามติดชีวิตช่างก๊อฟนะครับเดี๋ยววันนี้มีเมนูอย่างครับวันนี้ช่างก๊อฟจัดอะไรให้เนี่ย
ขนมจีนครับขนมจีนน้ำยาไก่ครับ
ขนมจีนน้ำยาไก่
ครับ
แล้วขนมจีนนี่คือ ทำเองหรือว่ายังไงครับเนี่ย
ทำเองครับ ซื้อ ผักซื้ออะไรมาทำเอง
อ๋อซื้อผักมาทำเองอันนั้นคือน้ำยาแต่ว่าเส้นไหม
ปรุงเอง น้ำยาเอง
หมายถึงว่าเส้นอะเส้นคุณได้มาจากไหน
เส้น เส้นผมรับจาก แดนไกลเกาหลี
ไอ้
บินไปไกลด้วย
โคเรีย
เกาหลี แจ๋ว สุดยอดแล้ว
เนาะแล้วน้ำยานี่น้ำยาไก่ใช่ไหม
ครับ ไก่อ่อน
ก็เดี๋ยว ไก่อ่อนด้วยโอ้ยไก่อ่อนด้วย <laughs> เอาเดี๋ยวติดตามเองเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเขาสิมีเชฟนะครับ มารังสรรค์เมนูให้เดี๋ยวตอนนี้ก็เชฟติดธุระอยู่ นะครับเดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อน้ำยา ขนมจีนภาษาเขมรเอ้ยเขมรว่าไงเนี่ย
จำได้
เอา <laughs> โอเคครับผมพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับ ครับผมพี่น้องหมอนี่นะครับกะ เสด็จทำการแบบ เห็ดเป็นน้ำยาเนาะก็ได้ต้มไก่อ่อนนะครับ ที่ ช่างกอบอกหนึ่งตัว แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่อยู่นี่เนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่ง ขั้นตอนต่อไปครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ ไก่เปื่อย ก็จะได้ทำการหั่นผักนะครับ โดย เชฟเอิร์ธ เอิร์ธสดชื่นไหม
สดชื่นครับ
<laughs> ประมาณนี้เนาะ มีผักอะไรบ้างเนี่ย ในระหว่างที่ ผักที่กินกับขนมจีนเนี่ย
ผัก
หาย
นี้นะ
อันนั้นมันผัก
อ๋อ
ได้
มีต้นหอมครับ ต้นหอมสองมัด
ต้นหอมนี่เป็นผักหรือเป็นเครื่องปรุงในหม้อ
เป็นผัก
อ๋อเป็นผักวะ
กระเด็น
<laughs> ได้
ถั่วฝักยาว ไว้ใส่ตามหลังครับ
ไม่ใช่ตามหลังไว้กินกับไหมไว้โรยหน้าไหม
เนี่ยใช่
วะ
พูดผิด สองมัดนะครับถั่วสองมัด
แล้วก็
ทอกงัวถั่วงอก
ยังวะ เฮ้ยล่างก่อนดิ
คือถั่วงอกครับ
เอานี่เราหั่นแล้วเอาไปแช่น้ำไง
ถั่วงอกถุงขาดด้วย
หลังจากที่ เชฟเอิร์ธ หั่นแล้วเนาะเดี๋ยว นี่ช่างก๊อฟเนี่ยมาใส่ชุดช่างมาให้มันเป็นช่างแล้วกันอ่ะเดี๋ยวช่างก๊อฟจะเอาไปล้างเนาะเอาไปล้างลงไปแช่
เอาไปล้างแช่ก่อน
เอา ไปแช่แล้วก็เพื่อที่จะล้างสารพิษออกจาก ดอกกระหล่ำใช่ไหมออกจากหัวกระหล่ำใช่ไหมถ้าแล้วทำไมเราไม่ล้างเป็นหัวไปเลยทีแรก
มัน สารพิษมันตกค้างไง
หัวมันตกค้างโอ
ใช่ มัน้สะอาดมันไม่
ย มีความสะอาดด้วย เอาโอเคเดี๋ยวช่างจะทำยังไงเนี่ย
ใส่เกลือ
อ๋อวิธีล้างที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้คือเรามีเกลือ
ครับ
ก็ใส่เกลือไปเลยเนาะ
ครับเกลือจะล้างสารพิษอย่างดีเลย
เอา จัดไปครับผม
แล้วมันจะทำให้ ผักมันสดกรอบกว่าเดิมี
อ โอ้ยกูอยากชิมเนี่ยนี่ <laughs> ตามนั้น เอาจัดการเลยครับ สูตรเขา เพื่อที่จะให้ผัก แช่ไว้ซื้อ อ๋อ
โอ้
ก็คือถ้าล้างผักแบบนี้มันต้องใส่เกลือแล้วนะ ตามหลักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ตามตำรับตำราที่ได้ร่ำเรียนมาป่ะ
มีชายคนหนึ่งได้กล่าวไว้ครับ พูดตามเขาอ่ะ
ใครวะ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าผมมีดังครับทีมนะครับก็ สิ่งที่สีซอยล้างสารพิษได้ก็มีเกลือนี่แหละ เดี๋ยวแช่ไว้สักอันนี้หนึ่งเดี๋ยวเราค่อยล้างน้ำสะอาดออกอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่
ติดตามมันครับผม กินกระปุ้นน้ำกันครับ พี่น้องทัวร์หลังจากที่เราไปล้างไว้แล้วก็สิมาหั่นเนาะครับ โดยเชฟเอิร์ธนี่แหละ หั่นประมาณไหนนี่ โอ้บอกอุ้ยต้องหั่นบางขนาดนี้เลยนะ
บางครับ เพื่อความ เป็น texture
โอ้ แบบว่าน้ำยามันจะซึมเข้าแบบอันนี้วะ
ครับ
อี ขั้นตอนการกินขนมจีนนี่มันก็แบบว่ามีขั้นตอนเหมือนกันเนาะ
มีขั้นตอน พิถีพิถันครับ
<laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนนะเนี่ยส่วนมากแบบว่า จะซื้อกินไหมไม่เคยได้ทำเองเนาะ
ครับ
ครั้งแรกนะครับเด้อพี่น้องครัวอีสานอีซี่นะครับกะได้ทีมงานมาเพิ่มเติมนะครับ มีใครบ้างเอ่ย
ช่างก็
ช่างกอบครับ ช่างเอิร์ธก็มา ก็เหลืออีกกี่คนว่า 2-3 คนนี่แหละในทีมงานเราตอนนี้ครับผมพี่น้องนะครับ หลังจากที่เขาต้มมานะครับ ได้เวลาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงนะครับ โดยเชฟเกาหลีครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับ
เอาเกาหลีเกาหลีคือว่าซานวะ
มื้อนี้คือสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนะครับ โดยเอาเฮ็ดน้ำยาไก่นะครับนี่ ตอนนี้ต้มไก่ไว้แล้วนะครับเลิกงานมาต้มไก่ให้เปื่อยนะครับ
พี่ โอ้ทักทายพี่น้องเป็นภาษาเกาหลีนี่
안녕하세요
เนี่ย เพราะว่าเขาบ่ได้มีเส้นธรรมดานะได้เส้นมาจากเกาหลีอยู่เนี่ย
ครับผมนี่มีเส้นเกาหลีให้เอิร์ธดูให้อันนี้แฟนคลับเบิ่งนะครับ นี่ต้มไก่หม้องี้นะครับนี่
นี่เบื้องเส้น ได้มาจากเกาหลีครับผมพี่น้อง สุดยอดครับผม เดี๋ยว
อาจจะว่าเกาหลียังหน้าตาคือโจร
เข้ามา <laughs> เชฟเกาหลีเลยนะเนี่ยไปเรียนมาจากเกาหลี
ว่าบินไปเรียนมาจากเสาดินพุ่น
โอ้
โอ้
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ
นี่กำลัง
ปรุงเนาะ
สิตำนะครับบอกกำลังสิตำเครื่องนะครับ เอาไก่แท่นปลาก็ได้เอายังก็ได้ครับเอียนเอื้อนได้เบิดนะครับนี่แต่ว่ามื้อนี้เอาไก่นะครับใส่ตีนมีตีนมีลูกชิ้นน้ำนะครับนี่ กำลังเดี๋ยวสิตำนะครับ เดี๋ยวแยกอันนี้ก่อนเพราะว่าทำบ่ได้ห่อผ้านะครับ อุ้ยเปื่อยหลุดฮอดกระดูกว่ะเฮ้ย
เนื้อดูดจั่วๆเลย
ยำฮอดกระดูกเลยนี่
เออปิดพัดลม
บ่ต้องเฮ็ดหรอวะนี่เอาลวกกับปุ่นใส่เลยแล้วว่าแซ่บแล้วนี่
เอาน้ำปลาแดกลงไปกินได้แล้วเนี่ย
อุ้ยลืมใส่ปลาแดกว่านี่ โอ้โหลืมเลยจังไดวะ
ใส่ที่หลังก็ได้ ใส่ตอนเขาปรุงไง โอ้ยหอมเนาะ
เดี๋ยวนะครับ ได้กินบ้างยังเฮ้ย ได้กินกับปุ่นยัง
หอมยัง ได้กลิ่นยัง อ๋อ แล้วก็ผักกะซอยไว้เรียบร้อยครับผมพี่น้อง มีถั่วแล้วก็มีกะหล่ำปลีเนาะแล้วก็
อีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ถั่วงอกอีก เอาติดตามกันครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวติดตามตอนตำเลย
เงินมาสี่ครับ
อ่า
อ่ะสับไข่ไปวะ
เดี๋ยวมันเสด็จน้ำก่อน
อันนี้เจ้าหมอนี่เป็นหมอปรุงเป็นวะเนี่ย
บอ
ฮะ หมอ
หมอนี้เลย
บ่
เขาอยู่ที่ใส่ขึ้น
พักไว้ชื่อป่ะ
เอากองเอาน้ำสิตำดิ
อ๋อ
ถ้าตำมีน้ำมันกระเด็น เอา เอาน้ำพี่มานี่ เดี๋ยวนะเปิดน้ำน้อย
เอาละครับผมพี่น้องนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงนะครับ โดย
การตำหัวกันตำก่อนตำเครื่อง
การตำก็ แบบนั้นแหละ มีอย่างแน่ได้นี่นะ
นี่นะครับมีบกพริกมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับแล้วก็หอมกระเทียมกระไส้นะครับ เอามาตำนะครับ ตำให้แหลก เพื่อจะเอาไป ผัดกับกะทินะครับมื้อนี้เสียน้ำยากะทินะครับบ่แม่นน้ำยาปลาเด้อมื้อนี้ ถ้าปลาไปกินอยู่โคกอยู่หน้านะครับ
น้ำยากะไอ้น้ำยาปลาต้องมีพระฤาษีนำนะ
อันนี้กินอยู่เมือง อยู่ ตามฤดูกาลครับเราต้องกิน ยาเมืองนะครับ
ไก่เนาะไก่ก็เป็นตัวนะครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็เอามาหั่นมาแล้ว โอ้ยแต่ว่า สำนี้ก็หอมเลยเด้อเนี่ย
ต้องอะไรเนาะลวกเส้นกินเลยครับว่ะ
ใส่กะทินี่
กินกระจอกกระจอกกล้าสู้
นี่ก็สร้างกรอบนะครับกำลังแบบ ทดสอบผลงานเจ้าของอยู่
ทอดเหรอวะ
เอาละครับผมพี่น้องนะครับ มาสู่ขั้นตอนการ
ล่าง ตามเครื่องนะครับกับเครื่องเก่าแต่ว่าเขาใส่ไก่ไปเนี่ยเขาใส่เนื้อไก่นะครับแทนเนื้อปลา เนื้อไก่เนื้อกาอิหยังก็ได้นะครับ
แผนกไฟ
มีไก่ลงไป
สูงยกสูง
แต่เนื้อนะครับ กระดูกบ่เอานะครับ กระดูกไว้ไปใส่น้ำซุป
อันนี้ก็สิตำให้มัน
ใส่ไปร่วมกันกับตีนนะครับ พี่น้อง สูตรไผสูตรมันนะครับ การเฮ็ดกับข้าวนี่ บ่มีตายโตนะครับ บีลงไปเลยนะครับ โอ้ย
โอ้ย คือสินัวคักแต่ว่าไก่เป็นตัวเนาะ
เป็นตัวครับ
ใส่ทั้งตัว
ไก่ตัวละ2 โลนะครับ มือสะอาดนะครับล้างมาเรียบร้อยบ่ต้องอันนี้นะครับ โอ้ยดาก ตำมันเข่าพริกแกงนะครับ พริกแกงเฮาธรรมดานะครับพริกแกงเผ็ดนี่แหละครับแต่ว่าเฮาใส่กระส่ายลงไปนํนะครับ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ภาษากระปุ่นซื้อรู้น้ำปลาแดกกินก็น้ำปลาซื้อ
อันนี้ได้ข่าวว่าไปเฮ็ดอยู่เกาหลีมาแล้วเนาะ
ครับผมเฮ็ดอยู่เกาหลีญาติพี่น้องอยู่เกาหลีติดตามกันโอ้โหเลียฮอดครกนะครับ
เรียกฮอด
เอาครกไปล้างแล้วยังตีหนึ่งตีสองลุกมาเลียพร้อมเลย มาลักเลียพร้อมมันแสบแห้งไหม กินเบิดแล้วเลยเสียนเบิดน้ำยาเบิดมาลักกินครกกินสากพร้อมเลย
งอ
แสบแห้งนะครับสูตรนี้บอกเลยว่า โอ้เด็ดดีเลย
ปานนั่น
ใช่เลย
กักตัวกัน
แต่ว่าพอท่านถึงสุดท้ายอันนี้คือหอมนี่
โห้ยหนาเนาะ โอ้ยโห้ยหนาในหม้อ
โรยหน้า
ใส่จานไว้ก่อนนี่ จานว่างๆนี่
มึงบอก แสบ
เปรี้ย
แต่ว่าเมาเด้
เปรี้ยอัน เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะ
ได้ที่แล้วครับนี่ข้าวสิบตำแหลกนะครับ เพราะว่ามันสิบอ มีตัวมีเนื้อให้เคี่ยวไปน้ำนะครับ เวลาสดน้ำผุนครับ ข้าวกับคนโคกไว้ก่อนนะครับพี่น้อง
ติดตามมันครับผม
ยาไก่ โอเคแก้วพี่น้องแก้ว
พี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการลวกเส้นข้าวปุ้นเกาหลีครับผมโดย
นะผมนี่ ลูกศิลนะครับเส้น
เชฟที่มาจากเกาหลีนี่แหละเอา
ข้าวปุ้นนะครับเส้น บ้านเฮาข้าวปุ้นนะครับเกาหลีก็บอกบ่ได้นะครับ
<laughs>
นี่เฮาลวกลงไปนะครับ
โอ้
น้ำเดือด
เห็นที่ยังไม่จิ้มเขียวนะวะ
กรอบบอกกรอบกินเบิดเครื่องนึงนะครับ
ใครกินเยอะกว่าเพื่อนเนี่ย
นี่
คิดว่าใคร น้าประพง
ต้มให้มันเดือดให้มันเดือดขึ้นมานะครับ เพราะมันตึง ซิมเมืองนะครับถ้าต้มมาโดนเละนะครับเละ
เอานะ
แต่เส้นบ้านนี้บ่มีบูด บ่มีบูดอีหลี มันสิบ่สมคือบ้านเฮา
รสชาติมันคือข้าวปุ้นบ้านเฮาปะ
รสชาติคือข้าวปุ้นบ้านเฮาคือข้าวธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันสิบ่มีกลิ่นส้มบ้านเฮาข้าวปุ้นมันสิมีกลิ่นแป้งหมักอันนี้บ่มีแป้งหมักมันคือข้าวเส้นเนี่ย
นั่นนะ
กินได้แบบอันนี้เลย เอาไว้ฮอดบืนก็บ่เป็นหยังแข็งผิงซื่อๆ อีหลีถ้าไว้หลายมื้อแห้งแข็งคือข้าวแห้งนี่แหละแต่บ่บูด ข้าวปุ้นซุ่มนี่บ่มีบูด
แล้วถ้าอันนี้มันเจ็ดหน่อยๆเวลามันสุกเนี่ยมันสิตึงบ่
ตึงกว่านี้ประมาณจะเท่าโต
หนึ่งเท่าตัวเนาะ
แค่เท่าโต
แต่มันก็เริ่มโป้งขึ้นแล้วเด้
พองขึ้น
เริ่มโป้งขึ้นเมื่อกี้มันคือยัง
นะครับ
แล้วคือเคล็ดลับคือลวกแล้วเราต้องไป นอกในน้ำเย็น
น้องน้ำเย็นนะครับพี่น้องขับคือขับปุ้นบ้านเท่ากัน
อ๋อ
ฮ้อนๆนะครับบีบฮ้อนปุ๊บตักใส่น้ำเย็นแล้วก็จับเป็นจีบเพื่อน
นั่นน่ะ
เบิด
มันต้องมีเคล็ดลับเลย
ถ้าบอ ถ้าแซ่ไว้น้ำฮ้อนสิจะได้กับเปื่อยคือเขาจุคือโจ๊กรสคือเขาต้มนั่นแหละ
เอาครับผมพี่น้องติดตามมันครับ อันนี้ห่อนี่คือบ่
เขาซิมเมืองเขายีเมืองกับหูมันก็แล้วแต่นะครับ
เคยกินไหม
ของไผของมัน
ไม่เคย
คุณเคยกินไหม
สูตรไผสูตรมัน
ไม่เคยเคยกินเส้นนี้
อ๋อ
นี่คือครั้งแรก
แล้วที่คุณเคยกินคือแบบไหนครับ
เส้นแบนๆบ่
คือแบบ เส้นสำเร็จรูปแล้วอะที่เขาทำมาน่ะ
โอ้ มันเป็นเกลือบหรือว่าเป็นอะไร
ยกลงนะครับ
เป็นเส้นนะ
น้ำที่แห้ง
เส้นเส้น
อ๋อ โอ้หนอ <laughs> ครั้งแรกใช่ไหมนี่
ครับ
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ กินข้าวปุ้นข้าวปุ้นอะไร เกาหลี
เกาหลีครับ
โอ้ทำไมไปหาจ้างเอิร์ธแล้วมันอันนี้วะ
ประเทศญี่ปุ่นเอาบกนุนยันฮีดิโอ้ยคนไหนเลย
มันสั่น ติดตามมาครับผมพี่น้องกินข้าวปุ้นน้ำกันครับ เอาพี่น้อง
มีห้าไง
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการจับข้าวปุ้น
หนึ่ง หนึ่ง สอง
ได้หกอันไหมหกช้อนยาวไหม
นะครับผม
สาม
โอ้ เต็มถาด
เอาไปล้างใหม่เลย
กินข้าวปุ้นกันก่อนครับผม เอาละครับผมพี่น้องได้เวลานะครับผมก็ เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
อ่ะสิท้ายนะครับถึงเวลากินเลยพี่น้องนี่เบิ้งนะครับ
เอา นี่
ข้าวปุ้นเฮาบ่ได้จับแบบงามนะครับเอาแบบบ้านนอกเฮาเองนะครับนี่ใส่เลยพี่น้องเอ้ย
เชฟ
แก้วพี่น้องนี่ มาดิสิให้สูตรเด็ดสูตรเด็ดเขามีอยู่นะครับ
ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นเกาหลี
หนึ่ง สอง สามแค่นั้นโอ้โห มันข้นขนาดนะครับ
หอมไหมพี่น้อง
ถ้าเป็นข้นเนี่ยปนกบได้นะครับนี่
หอมไหมช่างก๊อฟ
โอ้โหหอม
เฮ้ย
<laughs> น้ำลายแตก
น้ำข้นเลย
นี่
ไม่ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดมันไม่ได้กินแบบนี้เลย
ว้าย ได้กินอยู่กับปุ่นนะแต่มันบ่แซ่บเขาบอกเลยว่าบ่แซ่บอีหลี อ่ะ เอาให้แกเกียรติมาสักกินก่อน
ลูกค้าเนาะลูกค้าคนที่หนึ่ง
โอเค นะครับผม บัดนี้ตากคนต่างๆนะเอาเองนะบัดนี้เอาลุย
จัดไป
เออพักอันไหนมีพักนะใส่นะพี่น้อง
โน่ นะครับผมพี่น้องกินแบบบ้านๆนะครับผม
บ่พ่อเดี๋ยวเบือนเดี๋ยวพี่ลุกมาลุกลวกให้พี่หา
นี่ ลุย อันนี้ก็ช่างเอิร์ธนะครับ
ถ้าบ่แซ่บบ่จางนะครับเติม
มาครับมา
เอามากี่มา
นี่
คือ
ฮะ
อยู่ได้นี่มา
จางบ่
บ้านอิง
นะครับได้เวลานะครับหยุมนะครับผมหยุม
ขยำครับขยำ
<laughs> หยุม
มา
เฮ้ย
เดี๋ยวตักให้
ถึงเวลาของเสือแล้ว
เสือเลยแมว
เสือเสือ
กลัวมึงเป็นแมว แมวเริ่มหมดลายด้วยซ้ำไม่ใช่เสือหมดลายนะ
โมเด้อแม่เอาบ่โอนโมโม
โนโอ้ย
เออแมวโมแมวเตียวมา
โมโมโม
นี่นะ
โมเนอร์บัต
กี้ จับให้เมื่อกี้นี่เฮ้ย
มาใส่พักนะที
ของแซ่บมันต้องถาแน่จะหน่อยแต่รับรองว่าแซ่บแน่นอนแต่ว่า
ไง โอ้ย
ไม่พี่ทำกลางๆนะถ้าจางก็คือเติมเอาเองน้ำปลามีพี่ผงมี ถ้าบ่อยากเฮ็ดแบบอันนี้นะ
บรรยากาศแบบนี้นะครับผมพี่น้องหลังจากที่แบบว่า
แต่ถ้ารับรองว่ามันแซ่บ
นะครับหนึ่งคือพวกเขาเป็นแบบว่าประชาชนคนใช้แรงงานนะครับแล้วก็เงินออกนะครับผมพี่น้อง
กินด้วยกันพี่น้องเขาจะกินด้วยกันนี่ละ
เงินออกก็ช่วยกันเฉลี่ย
เอา
มากินน้ำกันครับผมพี่น้อง
เอาพี่ใส่ไงเขาเอามือตักเอาเองเอา เออตักเอาเองเด้อ
เอาครับผมพี่น้องนะครับ
ผักก็มีนะครับนี่แก้วพี่น้องแก้ว
ก็หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปแต่ว่าเนี่ยคือแบบว่า
แต่ว่า เขาบริซีมีดีเขาบริซีเขาซีมทีเดียวเลย
เขาเฮ็ดกินเองเนาะ เอาละครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิลำล่าบรรยากาศนี่นะครับผม ไปกับการกินข้าวปุ้น
พูดจางมาเฮ้ยท่านเอาน้ำปลามา
ไม่จางก็เติมไงเติมตั้งหากไงเราทำแบบว่ารสชาติกลางๆไว้ก่อน
ก๊อปน้ำปลา
ให้กลางๆไว้ก่อนแต่ว่ารับรองว่าโคตรเข้มข้นแน่นอน
โอเคครับผมพี่น้องมีทั้งตีนไก่มีทั้ง
แต่ว่าน้ำ
ลูกชิ้นปลามีทั้งแบบไก่เป็นโตๆนะฮะ
ข้นเลย
ไว้
อ่ะช่างเอิร์ธชิมแล้วเป็นยังไง
พี่คนเนี่ยเอา
โอ้
เดี๋ยวชิมก่อน
มาเทียบรวดกับร้านค้าเนี่ยเอา
ชิมให้พี่น้องดูก่อน
เดี๋ยว อุ้ย ถ้ากินทั้งออกบนในห้าง
มีจุกด้วย
ยาว
สุดยอดเลยพี่
โอเคไหม
โอ้โอเคครับ
โอ้ยเจ๋วเลยเอา
จัดไปเลยโอ้
เดี๋ยวดู
แซ่บหลาย
ใครต่อไป ช่างก็มา จ้างงาน
ใจไงหนู
โน่ เกิดจากจนาเลย
ว้ย ใจครั้งนะ
โอ้ยังไงครั้งด้วยอร่อยมาก
ครั้ง หมูเดิมมาเอาบอโอนหมูหมู
บาท
หมู
โอ้มา
หมูสีพงพีซีสีพงเนี่ยนะ
เราลืมคนหนึ่งว่ะเฮ้ย เขาลืมคนหนึ่งว่ะ
<laughs> เอา
ให้เพื่อนเข้าไหม
ประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ดูชังกี้เป็นไง ชังกี้ชิมยัง
ท่านนี้ชิมครับกำลัง
โน
ซีมึงซี
จัดไป
บ่ผิดหวังน้องพี่รับประกันมาบ่ผิดหวัง
วัวแต่ว่ามัน
ของแซ่บเนี่ยกินเวลาเดียวกับแซ่บ
นัวเล็กนัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเนาะสิฝากนะครับผมไอ เสียอำลาพระจากไปกับบรรยากาศการกินนะครับ ผมพี่น้อง เอา ฝากช่องนะครับ ผมพี่น้อง ฝาก
ช่องผมณพงษ์มีคม
เออแล้วก็ช่องของพี่ด้วย
ช่องของพี่สติคือช่องครัวอีสานอีซี่
เอานะครับผม
ฝากติดตามด้วย
เอา
เอาเป็นหมื่นพันไลค์เลยเป็นหมื่น sub อะไรเงี้ย
มาเอินมาลวกเด้อ
ถึงไม่มีใครดูก็จะลงอ่ะ
ซ่าเนี่ย
ใช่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 
เส้น
ถึงไม่มีใครดูผมก็จะลงใช่ถูกต้องขอบคุณมากเลย
เส้นก็
ขอบคุณจากใจ
เราไปเรื่อยไปเรื่อย
ลวกก็ได้มาลวกกิน
ใช่เอาจังเกิดจังเกิด
เอาไปกินกับข้าวก็ได้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ช่อง
เติมเอา
ครัวอีสานอีซี่นะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
จุงกะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเชฟพี่บีครับที่ทำมาเรากินนี้
โอ้ยเนาะ
ครับ
ขาดไม่ได้เลยคือเชฟบี
ใช่ใช่เชฟมือหนึ่งของเมืองไทย
อุ้ย
ไม่ใช่เมืองไทยดิของ
เกาหลี
ของบุรีรัมย์เลย
บุรีรัมย์แล้วก็เขาไปฝึกวิชามาจากเกาหลีใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับขับได้เลยคืนนี้
ขอบคุณมากครับ
ครับทำงานด้วยกันทุกวัน
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยสุดยอด
สวัสดีครับผม